เดี๋ยวเราลองมาดูข้างในกันค่ะ ปึ๊บ ก็จะเป็นนมสดนะคะน่ากินมากเลยค่ะไม่ละลายซึ่งถ้าใครจะทำขายก็สามารถทำขายทอดไว้รอลูกค้าได้เลยค่ะ ลองชิมดูค่ะ บ้านเราสตอรี่ สวัสดีค่ะวันนี้วิจะพามาทำนมสดทอดเป็นเมนูทานเล่นที่ทำง่ายๆนะคะทำขายหน้าโรงเรียนก็ได้เด็กๆชอบค่ะผู้ใหญ่ก็กินได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันเลยนมรสจืด600 มิลลิลิตรน้ำตาลทราย70 กรัมแป้งข้าวโพด70 กรัมเริ่มทำกันเลยนะคะตั้งหม้อยังไม่ต้องจุดไฟ เทนมรสจืดลงไปทั้ง3กล่องเททีเดียว3กล่องเลยค่ะเพื่อความรวดเร็วต่อด้วยน้ำตาลทรายแป้งข้าวโพด คนให้แป้งข้าวโพดละลายดีก่อนนะคะจึงจะจุดไฟได้ พอละลายดีแล้วจุดไฟใช้ไฟกลางค่อนอ่อน แล้วก็กวนต่อไปเรื่อยๆนะคะอย่าหยุดมือ กวนช้าๆก็ได้ค่ะ ผ่านไปเพียง5นาทีนมสดของเราก็เริ่มข้นมีเนื้อเป็นครีมๆแบบนี้แล้วนะคะนี่ค่ะ คนได้เนื้อครีมลักษณะนี้แล้วให้เราปิดแก๊สได้เลย แล้วเราก็นำมาเทใส่พิมพ์ค่ะพิมพ์ของวีเป็นกล่องพลาสติกขนาด 10x20 เซนติเมตรนะคะชนิดทนความร้อนได้ เทลงไปหมดแล้วเราก็จับกระแทกกระแทกหน่อยแล้วก็ใช้ไม้พายนะคะลูบๆค่ะให้หน้าเขาเรียบ ได้ประมาณนี้นะคะให้เราปิดฝา และนำไปแช่ตู้เย็นช่องฟิตเป็นเวลา3ชั่วโมง ผ่านไป3ชั่วโมงแล้วเราก็นำออกมาจากช่องฟิตเลยค่ะ นมที่เรากวนไว้เนี่ยได้เซ็ตตัวแล้วนะคะตู้เย็นของวิเป็นแบบ no frost นะคะจึงใช้เวลา3ชั่วโมงแต่ถ้าของใครเนี่ย3ชั่วโมงและยังไม่แข็งยังไม่เซ็ตตัวได้แบบนี้ก็สามารถต่อเวลาไปได้อีกค่ะเดี๋ยวเราจะเอาออกจากพิมพ์เลยนะคะเนี่ยค่ะ แงะๆให้มันหลุดออกจากพิมพ์ แล้วก็คว่ำ หลุดออกมาง่ายๆเลยนะคะวีเอาเขียงรองไว้แล้วเตรียมพร้อมที่จะตัดเป็นชิ้นๆค่ะ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็แนวขวาง ก็จะได้ทั้งหมด18ชิ้นให้เราเตรียมแป้งสาลีอเนกประสงค์100กรัมไข่ไก่3ฟองเกล็ดขนมปัง50กรัมตีไข่ค่ะ เริ่มจากการชุบแป้งสาลีอเนกประสงค์ก่อน ไอตัวนมสดของเราเนี่ยมันมีความชื้นอยู่ค่ะคลุกแป้งมันก็ติดแล้วก็นำมาชุบไข่ พอชุบไข่แล้วคลุกเกล็ดขนมปังคลุกให้ทั่วๆเลยค่ะ นี่ค่ะคลุกเสร็จแล้ว เราก็ลงทอดได้เลย ให้เราตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปเยอะๆ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการทอด ตอนนี้น้ำมันร้อนได้ที่แล้วค่ะ หย่อนลงไปทีละชิ้นทีละชิ้นได้เลย ช่วงแรกเนี่ยอย่าเพิ่งไปคนอย่าเพิ่งไปพลิกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเกล็ดขนมปังมันจะหลุด ผ่านไปประมาณครึ่งนาทีเขาเริ่มเซ็ตตัวก็พลิกได้ค่ะพลิกกลับไปกลับมาให้เขาสุกเสมอกันทุกด้าน ตัวนมสดด้านในเนี่ยเขาจะไม่ละลายนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ในช่วงที่วิคลุกเกล็ดขนมปังน่ะก็ไม่ต้องรีบเลยค่ะทำแบบสบายๆได้เลยทำไปเรื่อยๆนะคะเขาไม่ละลายหรอก เนี่ยค่ะ ตอนนี้สุกเหลืองได้ที่แล้ว เราก็ตักขึ้น พักไว้ในตะแกรงแบบนี้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ จึงจะจัดใส่จานได้ พอสะเด็ดน้ำมันแล้วก็เลือกชิ้นสวยๆจัดลงจานนะคะ ชิ้นไหนไม่สวยก็เอาแอบไว้ค่ะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลย เดี๋ยวเราลองมาดูข้างในกันค่ะ รึบ ก็จะเป็นนมสดนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ ไม่ละลาย ซึ่งถ้าใครจะทำขายก็สามารถทำขายทอดไว้รอลูกค้าได้เลยค่ะ ลองชิมดูค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ หวานน้อยๆนะคะ มันนมด้านในแล้วก็ด้านนอกเนี่ยกรอบค่ะ อยากให้ลองไปทำขายกันดู วันนี้วิขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ